การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกหน่วยงานต้องหันมาปรับมาตรการด้านความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสุขอนามัย ซึ่งองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จะมีแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
ของเราเองเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนาะนะครับที่เราจะต้องดูแลผู้เข้าชมต่างเหล่านี้มาเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตรงนี้ที่มากขึ้นอีก
ค่ะ
step หนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม อย่างในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ครับ
จากเดิมกับทุกวันนี้เนี่ย ความปลอดภัยของเรามาตรการมากขึ้นแค่ไหนคะ
ก็ดูแลกันมาตลอดเนาะทุกๆครั้งที่เราเปิดพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีความปลอดภัยเนี่ยนะครับแน่นอนครับของความห่วงใยของพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะนะครับก็ต้องห่วงตรงนี้เหมือนกันเราเองก็ดูแลตรงนี้นะครับขณะเดียวกันเมื่อตรงนี้ความปลอดภัยที่ว่านี้ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของสถานที่อย่างเดียวละ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
มันหมายถึงเรื่องของ
โรคระบาด
ความปลอดภัยในเชิงของโรคที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์อย่างนี้ที่ว่านี้ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องดูแลกันมากขึ้นนะครับและเราต้องเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึก
ค่ะ อา อ
เป็นเรื่องของ
ืม
การที่เรามีความกังวลหรือกลัวพวกนี้ครับเราต้องให้ความมั่นใจซึ่งต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ทำงานภายใต้นะครับกติกาหรือมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอันนี้จะเป็นส่วนสำคัญเลยที่เราเพราะเนื่องจากเราเองคงไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ที่เราจะมองทุกอย่างตรงนี้ให้ได้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเองเนี่ยเราก็มองในระดับหนึ่งในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีผู้ที่มาช่วยเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำงานอยู่อย่างเดียวของเราเองเราทำงานภายใต้หน่วยงานที่อยู่ภายใต้ในพื้นที่ของเราครับร่วมด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณท่านเหมือนกันที่มาช่วยพวกเราในการดูแลเรื่องแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วในเรื่องของการบริหารจัดการบุคลากรนะคะทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ อย่างแรกเลยคือเราต้อง
อืม
สร้างความเข้าใจกับเขานะครับว่า
อืม ค่ะ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยมันคงจะไม่เหมือนปกติธรรมดา
อืม
ที่เรากำลังเข้าสู่เรื่องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ New Normal เนาะมันคำว่า
ค่ะ
New Normal ที่ว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยครับทุกวันนี้ เหมือนกับที่เรากำลังใส่หน้ากากอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
New Normal
ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะปกติคนเราคุยกันคงไม่ได้ใส่หน้ากาก
ใช่นะครับ อ่า
แต่ว่าครั้งนี้ต้องปรับตัวหลายอย่างเลย
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องให้เข้าใจว่าอันนี้มันก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ประจำตัวอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับต่อไปนี้เนี่ยซึ่งตรงนี้ครับมันสถานการณ์แบบนี้อยู่เนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าเราจะอยากทำอะไรก็ได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เล็กๆมองไม่เห็นแต่มันมีอานุภาพมากเหลือเกินในการที่มันจะแพร่กระจายและก็สร้างทำให้เกิดปัญหากับเราในเรื่องของการเกิดการติดเชื้อต่างๆเหล่านี้ครับ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ก็คือว่าพนักงานทุกคน ก็คือย้ำเลยว่าต้องใส่หน้ากากอนามัย
ใช่ครับก็คือต้องมีความเข้าใจในกระบวนการว่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการดูแลสถานที่
ค่ะ ค่ะ
ดูแลตัวบุคคลดูแลตัวเอง ที่สำคัญคือตอนนี้มันไม่ใช่ดูแลแค่ตัวเองละ
ค่ะ
มันหมายถึงดูแลคนรอบข้างด้วยถ้าพูดที่ทำงานก็ดูแลเพื่อนๆตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
ขณะเดียวกันเราก็ไม่ใช่ดูแลแค่ในที่ทำงานครับเรายังดูแลไปถึงครอบครัวถูกไหมครับ
ค่ะ ครอบครัวของเราเองด้วย
งั้นตรงนี้เองเราก็ต้องให้ความรู้ครับงั้นเรามีหน้าที่ในการที่ให้ความรู้เขาว่า
อืม
เราจะปฏิบัติตัวยังไงพฤติกรรมเราควรจะทำยังไงบ้างนะครับที่ทำงานแบบไหนการออกไปสู่ชุมชนต้องทำยังไงการที่อยู่ครอบครัวตัวเองเป็นยังไงบ้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผมถือว่าถ้าเขามีความเข้าใจในเหล่านี้เราก็สามารถทำให้การบริหารจัดการที่ว่านี้มันสำเร็จลงได้แล้วก็เป็นไปได้ดีด้วยความร่วมมือกับทุกๆฝ่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าเราทำงานได้ค่อนข้างดีเพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็เราผ่านวิกฤตต่างๆแต่ละครั้งละครั้งเนี่ยมาได้ค่อนข้างดีครับ
อืม ค่ะ และในเรื่องของการทำความสะอาด อย่างตัวของพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยมีหลากหลายพิพิธภัณฑ์เลย
ครับ ครับ
เรามีการทำความสะอาดมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะท่าน
จริงๆแล้วในเรื่องของความสะอาดเนี่ยนะครับในเรื่องเราก็จะมีเอาซอร์สนะหรือว่าแม่บ้านเนี่ยครับมาทำความสะอาดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ อ๋อ
สิ่งสำคัญตอนนี้ของเราเลยคือเรื่องของการทำความสะอาดที่มันแบบให้มันถี่ขึ้น
อ๋อค่ะ
นะครับ โดยใช้น้ำยาต่างๆหรือเพราะง่ายๆเลยครับอาจจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปประมาณนี้ครับหรือเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่เรามีอยู่นะครับให้แม่บ้านทำความสะอาดหรือน้ำยาฆ่าเชื้อ
อืม
ต่างๆนี้ครับก็คือเป็นระยะระยะที่ทำงานอยู่
อ
ขณะเดียวกัน
ืม
เนื่องจากพิพิธภัณฑ์เราเนี่ยไม่ใช่แค่มีชิ้นงานต่างๆที่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เรายังมีกิจกรรมต่างๆที่ทุกคนจะต้องเข้ามาสัมผัสมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เราเองก็ยังมีวิธีการอื่นๆด้วยครับเช่นในเรื่องของการใช้เครื่อง ยู วี อย่างเงี้ยครับหรืออบโอโซนอย่างเงี้ยครับเรามีเครื่องโอโซนเนี่ยเอามาใส่เพื่อไว้กลางคืนเอาไว้ทำการฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ละห้องที่กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นภายในของเราเองในสำนักงานหรือในส่วนของที่เป็นห้องสำหรับคนที่มาใช้บริการเรื่องของกิจกรรมต่างๆหรือในพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับเราก็ต้องมีกระบวนการต่างนี้เพิ่มมากขึ้นในการที่จะ
โอ้ ค่ะ อืม โอ้โฮ
ช่วยทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ยังคงดำเนินแนวทางตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการทุกท่านค่ะ